สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวก และถ้าหากว่า มีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ชาววันอาทิตย์ค่ะในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคค่ะ ไพ่กองนี้นะคะ อาจารย์ขออนุญาตเอาออกมาก่อนค่ะ เป็นเลขนำโชค ไพ่กองนี้เป็นไพ่สำหรับแนะนำค่ะ ชาววันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ จะเป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์จะดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ชาววันอาทิตย์ การงานก่อน ช่วงนี้เป็นไงบ้าง พลังงานใบแรกค่ะ ขึ้นสี่ไม้เท้านะคะ ใบที่สอง เจ็ดดาบ ใบที่สาม The Sun ใบที่สี่ King of Wands พลังงานใบแรกให้เห็นสี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าถือว่างานของท่านมีคนดูแล โดยเฉพาะครอบครัวนะคะ อาจจะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว หรือถ้าเป็นธุรกิจในครอบครัวทำกันภายในครอบครัว จะเจริญรุ่งเรือง จะประสบความสำเร็จ จะสมหวังนะคะ หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ เวลาท่านจะลงทุน เวลาท่านจะทำอะไรนะคะ ท่านจะได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว ได้รับการดูแลจากครอบครัว คำว่าครอบครัวอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าสามีภรรยาก็ได้ หรือแม้กระทั่งลูกหลานบริวารก็ได้นะคะ การงานของท่านในช่วงนี้นะถ้าเป็นงานธุรกิจส่วนตัวงานที่ต้องทำร่วมมือร่วมแรงกับภายในครอบครัวเป็นไปด้วยดีแต่ถ้างานนะคะงานกินเงินเดือนงานออฟฟิศงานอื่นๆสี่ไม้เท้าท่านมีโอกาสย้ายกลับบ้านนะคะท่านมีโอกาสได้ย้ายกลับมาอยู่ใกล้บ้านค่ะน่าจะเป็นข่าวดีนะคะไพ่ใบนี้ หรือไม่ก็หน่วยงานของท่านอยู่กันแบบครอบครัวนะคะมีความรักใคร่มีความผูกพันกันอยู่แบบพี่แบบน้องมีความสุขค่ะ ใบต่อมาเป็นเจ็ดดาบเจ็ดดาบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานให้ระวังการถูกเอารัดเอาเปรียบการคดโกงนะคะการถูกหลอกลวงยิ่งในโลกนี้สมัยนี้นะคะ เชื่อใจกันยากความไว้เนื้อเชื่อใจรู้สึกว่าจะน้อยลงอย่างเขามาชวนเราไปลงทุนไปทำธุรกิจนะคะเราอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้ก็ให้ระมัดระวัง ส่วนบางท่านนะคะอาจจะถูกเลื่อยแข้งเลื่อยขาทำให้งานที่ทำไม่ประสบผลสำเร็จนะคะถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่เตือนเตือนคนที่อยู่รอบข้างเราเตือนคนที่จะมาติดต่อเราและเตือนงานของเราที่จะเดินไปข้างหน้านะคะให้ดูแลดีๆอาจจะมีคนที่จะคอยเอาเปรียบ หรือไม่ก็มีคู่แข่งเราทำอะไรก็จะมีคนเลียนแบบทำอะไรก็จะมีคนทำตามก็ตรงนี้อาจจะทำให้การค้าขายของเราลดลงหรือว่าธุรกิจของเราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะแปลตามคนที่เข้ามาเลียนแบบเรานะคะก็ดูดีๆค่ะ ใบต่อไปเป็น The Sun The Sun นะคะ The Sun นี้เป็นความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ท่านที่ทำรับราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายหรือท่านที่อยู่ในตำแหน่งสูงแล้วช่วงนี้ท่าน มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขึ้นไปอีกนะคะเลื่อนขั้นขึ้นไปอีก ได้รับสิ่งดีๆจากงานที่ท่านทำเห็นความสำเร็จเห็นผลจากการทำนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะคะในเรื่องการทำงาน ใบต่อมายังเป็นราชาไม้เท้าอีกนะคะราชาไม้เท้านี่เป็นคนเก่งปรับตัวเก่งคุยเก่งเจรจาเก่งถ้างานเกี่ยวกับการค้าการขายการติดต่อตัวแทนเซลล์ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ตามนะช่วงนี้ท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะเพราะว่าราชาไม้เท้าเป็นคนเก่งเก่งในการติดต่อเก่งในการพูดเก่งในการเจรจาถ้ามีการตกลงนะคะตกลงเรื่องงานถ้ามีการจะ ไป ตกลงอะไรก็ตามนะคะก็ให้ท่านนี้แหละไปนะคะแล้วงานนั้นจะสำเร็จค่ะเพราะท่านคือผู้ที่เจรจาเก่งมากคือผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบสุดยอดค่ะ โดยรวมนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ มีไพ่ที่จะระมัดระวังใบเดียวเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ก็คือเจ็ดดาบ เจ็ดดาบให้ระวังการเอารัดเอาเปรียบ การช่วงชิง การแข่งขัน แข่งแย่งชิงดีนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากคนที่เราไม่รู้จัก หรือคนที่อยู่แวดล้อมเราก็ได้ค่ะ ต่อไปทางการเงิน ใบแรกนะคะ สองไม้เท้า ใบที่สอง ห้าไม้เท้า ใบที่สาม ราชินีเหรียญ ใบสุดท้าย หกไม้เท้าค่ะ การเงินของชาววันอาทิตย์นะคะ ใบแรกขึ้น สองไม้เท้า สองไม้เท้าถ้ามองทางด้านการเงินนะคะ ก็ถือว่ามีเงินอยู่ในมือ มีเงินพอที่จะไปทำอะไรได้ ลงทุนได้ ทำในสิ่งที่เราต้องการได้นะคะ สอง สองไม้เท้านี้การเงินก็ถือว่าดี ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา บางท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือ ความช่วยเหลือจากต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่ามีแฟนเป็นคนต่างชาติแล้วส่งเงินมาให้ใช้ก็ได้ ถือว่าเป็นไพ่ของการดูแลช่วยเหลือค่ะ ใบต่อมาห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าถ้าเป็นการเงินระวังคดีความระวังเรื่องที่จะจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสัญญากู้ยืมหรือว่าเป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดเกี่ยวกับการเงินถึงขั้นมีเรื่องมีราวเป็นคดีความได้นะคะ ไพ่ใบนี้ถ้ามีโอกาสเจรจาให้เจรจากันดีๆ อย่าให้ถึงโรงถึงศาลนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวเราเองก็จะลำบากค่ะ ใบต่อไปเป็นราชินีเหรียญค่ะ ราชินีเหรียญความมั่นคงมั่งคั่งก็ยังมี แต่ว่าเหรียญที่อยู่ในมือนะคะ ดูลักษณะหน้าไพ่มองเหรียญด้วยความเศร้าความเหงา แสดงว่าเงินของท่านตอนนี้กำลังจะออกมือ ท่านน่าจะมีโครงการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือมีโครงการที่จะต้องใช้เงิน หรือไม่ก็ต้องใช้เงินไปกับปัญหาห้าไม้เท้านี้นะคะ ที่เกิดจากการทะเลาะ เกิดจากปัญหาการขัดแย้งแล้วต้องใช้เงินนะคะ เพื่อไกล่เกลี่ย คดีไกล่เกลี่ยเรื่องราวต่างๆให้มันจบมันสิ้น ความรู้สึกเสียดายเงินก็เกิดขึ้นค่ะจากหน้าไพ่ ใบสุดท้ายหกไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้านะคะ ถ้าเป็นการเงินนะคะ เงินก็ยังมาเรื่อยๆ ในขณะที่เราทำงานได้ มีงานเงินก็ยังมา หกไม้เท้ามันเป็นสัญลักษณ์ของงาน แสดงว่าเงินก็จะมาจากงาน เงินมาจากความสำเร็จ เงินมาจากความขยันขันแข็งของตัวท่านเองนะคะ ถือว่าชาววันอาทิตย์การเงินดี เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องที่จะเกิดขึ้นที่จะต้องเสียเงิน โดยเฉพาะการขัดแย้งการทะเลาะเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทะเลาะกันแต่ว่าเรากลับเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เรากลับเป็นฝ่ายต้องไปเสียเงินให้เขา แบบนี้ก็แย่นะคะ แบบนี้ก็ไม่ไหว ก็พยายามดูแลดีๆนะคะ อย่าให้มันเกิดขึ้นค่ะ ต่อไปทางด้านความรักอาจารย์จะดูสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดขึ้นหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยมีคนเข้ามาแล้วนะคะ ใบที่สองขึ้นสามถ้วยค่ะมีคนเข้ามาอาจจะเกิดจากการแนะนำของเพื่อนนะคะเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือรู้จักกันในงานสังสรรค์ในงานเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรก็ได้นะคะนี่กลายเป็นความรักเกิดขึ้นค่ะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนโสดค่ะ ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน พลังงานใบแรกนะคะขึ้นสามไม้เท้า ใบที่สองขึ้น The World คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนสามไม้เท้านะคะเหมือนกับจะอยู่ห่างไกลกันนะคะลักษณะหน้าไพ่ก็คือหันหลังให้กันต่างคนต่างมุ่งมั่นที่งานต่างคนต่างมีเป้าหมายของชีวิตแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักเท่าไหร่ไม่ค่อยใส่ใจกันเท่าไหร่นะคะเป็นลักษณะของการหันหลังให้กันเป็นลักษณะของการมองไปข้างหน้าในเรื่องงาน ใบต่อมาเป็น The World นะคะ The World ก็คือเป็นโลกมนุษย์เรานะคะอาจจะมีคู่อยู่ไกลนะคะถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็เป็นคนที่อยู่ไกลกัน ช่วงนี้ก็อาจจะห่างกันหน่อยนะคะห่างกันแต่ความรักของท่านคลอนแคลนไหมความรักของท่านมีปัญหาไหมไม่นะคะความรักของท่านก็ถือว่ายังรักใคร่กันดีเพียงแต่ว่าอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเกินไปจนเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจกันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน พลังงานใบแรกนะคะขึ้นห้าเหรียญค่ะ ใบที่สองขึ้น Justice ค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะโอกาสที่จะเลิกราหย่าร้างมีเยอะโอกาสที่จะหันหลังให้กันทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันเพราะเรื่องอะไรคะเนี่ยห้าเหรียญอาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะหรือไม่ก็เป็นเพราะว่าบุคคลที่สามเข้ามา หรือนะคะอีกอย่างหนึ่งนะอาจจะเป็นที่เรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพที่ทรุดโทรมย่ำแย่จนไม่อยากเป็นภาระของกันและกันจนคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันไปอาจจะทำให้ใครคนหนึ่งต้องต้องเดือดร้อนนะคะเนี่ยก็เป็นการเลิกกันไปก็ได้ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เสียนะคะเป็นไพ่ไม่ค่อยดีไพ่ต่อมาเป็น Justice Justice ก็คือเรื่องราวคดีความต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือว่าความสุจริตความซื่อสัตย์ความมีคุณธรรม อย่าให้มือที่สามเข้ามาทำให้ความรักสั่นคลอนอย่าให้มีสิ่งที่ผิดทำนองคลองธรรมเกิดขึ้นนะคะถ้าเกิดขึ้นแล้วโอกาสที่จะเลิกกันมีเยอะมากก็คือห้าเหรียญตรงนี้คนที่มีครอบครัวแล้วความรักช่วงนี้ไม่ดีไม่โอเคค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภนะคะโชคลาภแปดถ้วยค่ะแปดถ้วยนี้โชคลาภไม่มีนะคะ โชคลาภแบบเสี่ยงเสี่ยงนะคะเสี่ยงดวงเสี่ยงอะไรไม่มีค่ะ สุขภาพ สุขภาพขึ้นหนึ่งเหรียญค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ทั้งกายและใจไม่มีปัญหาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ อาจารย์แนะนำชาววันอาทิตย์ว่าอย่างไรบ้าง ใบแรกนะคะ Third จักระ จักระที่สามค่ะ จักระที่สามจากหน้าไพ่การแผ่พลังงานแผ่สิ่งดีๆออกจากตัวเราเองนะคะไพ่จะแนะนำว่าให้ท่านมีความเชื่อมั่นกับตัวเอง ให้ท่านมีความมุ่งมั่น ให้ท่านมั่นใจกับตัวท่านว่าท่านสามารถทำทุกอย่างได้ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ ท่านจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวท่านเอง แล้วท่านจะประสบความสำเร็จจากการเชื่อมั่นตัวเองค่ะ ใบต่อมานะคะเป็น attachment นะคะ ภาพไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกว่าความยึดติดการยึดติดกับสิ่งเก่าๆดูโซ่ตรวนที่มัดไว้นะคะเราอาจจะยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาแล้วที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราล้มเหลวท่านจะต้องเชื่อมั่นกับตัวท่านเองนะคะว่าท่านผ่านปัญหาตรงนั้นไปได้แล้วอดีตก็คืออดีตปัจจุบันนี้คือสิ่งที่ท่านกำลังจะทำสิ่งที่ท่านกำลังจะเดินไปสิ่งที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จจงมีความเชื่อมั่นในตัวเองตัดอดีตออกนะคะตัดสิ่งที่ไม่ดีออกให้คิดว่านั่นคือประสบการณ์ของชีวิตค่ะ ไพ่แนะนำ action ค่ะการกระทำนะคะในจิตใจของคนเราก็จะมีสีขาวกับสีดำก็คือความอ่อนแออ่อนไหวกับความก้าวร้าวหรือความเข้มแข็งนะคะไพ่จะแนะนำว่าให้เตือนตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้ความเข้มแข็งเมื่อไหร่ที่เราควรจะใช้ความอ่อนโยนนุ่มนวลเอามาใช้ให้ถูกกาลเวลาให้ถูกกาลเทศะแล้วเราจะประสบผลสำเร็จค่ะ ใบสุดท้ายเป็น contract นะคะ contract เป็นไพ่แห่งการติดต่อสื่อสารให้เลือกสื่อสารแต่สิ่งดีๆมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะมีความมั่นใจมั่นคงอย่านะคะอย่าเอียงเอียงอย่าเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะให้ดูดีๆดูที่เหตุที่ผลไม่ใช่ดูที่ความรู้สึกค่ะแล้วท่านจะได้ดังที่ท่านต้องการแล้วท่านจะไม่ผิดหวังกับสิ่งที่ท่านตัดสินใจหรือสิ่งที่ท่านเลือก ต่อไป มาดูเกี่ยวกับเลขนำโชคนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่นะคะคำพยากรณ์นี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เลขนำโชคหรือว่าตัวเลขดีๆสำหรับท่านมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ใบแรกค่ะ The Hierophant เลขห้านะคะ ใบต่อมา The Devil เลขหนึ่งกับเลขห้า สุดท้าย The Hangman เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ เลขนำโชคนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ มีเลขห้า เลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขหนึ่ง เลขสองค่ะ พลังงานหรือว่าขุมทรัพย์ของท่านเกิดจากการทำบุญทำทานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่า The Hierophant พระสังฆราช แล้วก็จากสิ่งที่ท่านรัก สิ่งที่ท่านชอบ สิ่งที่ท่านหลงก็คือ Devil สุดท้าย Hangman Hangman อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ สถานที่ที่ท่านเคยบนบานศาลกล่าวไว้ อาจจะให้โชคให้ลาภกับท่านได้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ